ดีค่ะสตอรี่พี่โค่ยวันนี้ เรากำลังอยู่กับบรรยากาศชิลๆสนุกๆของน้องดีซีกันนะคะ บ่อปลาคาร์ฟเป็นจุดพักผ่อนของทุกคนในบ้าน หลังเลิกเรียนทุกวันเมื่อถึงบ้าน น้องดีซีก็จะรีบไปเอาอาหารปลา แล้วเดินไปที่บ่อปลาเพื่อให้อาหาร สังเกตได้ว่าน้องดีซีสนุกและตื่นเต้นที่เห็นปลาว่ายแย่งกันกินอาหารน้ำกระจายเกือบโดนน้องดีซีเลย
ก็ปลามันกินไง เมื่อกี้เนี่ยปลามัน มันว่ายน้ำกระเด็นอาหารลง ลงไปในรู skimmer อ่ะให้มันอีก
ปลาคาร์ฟดูร่าเริงกันทุกตัวเลยนะ เด็กๆควรมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะบ่อปลาคาร์ฟเรามีความลึกที่เป็นอันตรายได้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆ
อ่ามันก็จะดูด
น้องๆที่สนใจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟสามารถสอบถามข้อมูลจากเราได้นะคะ
สิ่งสกปรกลงไป
ไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟสายพันธุ์ดีจากญี่ปุ่น และการสร้างบ่อเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะ
ให้ต่อได้เลย
หวังว่าจะชื่นชอบกันนะคะ ในคลิปต่อไปเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมานำเสนอ รอรับชมและติดตามกันนะคะ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆมานำเสนอกันต่อไป
อ่าเทได้เลย
และขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่ดีเสมอมา วันนี้น้อง DC KOI Delivery ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ